สอบถามคนที่เข้ามาภาพชัดไหมครับลูกค้า ภาพชัดภาพแตกไหมครับฝากคอมเมนต์ทีนะครับ ภาพชัดภาพแตกไหมครับรบกวนฝากคอมเมนต์ทีนะครับ ชัดละบวกหนึ่งนะครับชัดละบวกหนึ่งให้ผมหน่อย คันนี้เป็น D-Max เก่านะครับ นี่มาบุกอู่พี่พล ครับ <laughs> อู่พี่พลนะครับ ชัดป่ะพี่แตกไหม ตัวปิดมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับไทเทเนียมนะครับ สวัสดีครับพี่โชคครับ พี่เอ็มสวัสดีครับพี่เอ็มครับ สวัสดีครับจ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลำนะครับที่ออปชั่น ภายใน เต็มระบบนะครับ ตัวนี้กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าแล้วก็เจาะดูดสดออกมานะครับกระจังหน้าเป็นไทเทเนียมนะครับตัวนี้ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับแชร์ผมทุกโพสต์เลยพี่ที่ FC ยะลานะครับ แชร์ผมทุกโพสต์เลยขอบคุณจริงๆนะครับ สวัสดีครับบาง fitting คันนี้ใช้ของ HYB นะครับ ใช้ของ HYB นะครับพี่พลเป็นคนจัดการนะครับ สวัสดีครับพี่ ของ HYB นะครับ คันนี้ นะครับ fitting HYB นะครับคันนี้ พี่พลเป็นคนจัดการระบบ fitting ทั้งหมดนะครับ ครับ อันนี้ก็จะมีดูดสดไทเทเนียมนะครับ ปากแต่นะครับแล้วก็ ท่อเสียไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ โข่งหลังแล้วก็ head จะเป็น งาน ceramic coat นะครับสีดำ หัวสายสวยครับ ของ HYB ครับ ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับบางครับ อันนี้ผลงานพี่พลเป็นคนจัดไปนะครับแล้วก็ ทำร่วมกันนะครับกับพี่พลแล้วก็พี่พลก็ส่งรถไปที่ร้านนะครับ เก็บสายไฟที่พี่พล plug connect นะครับ plug connect นะครับพี่พลจัดการให้นะครับ ดูท่อเสียนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่อเสียนี่เป็นคืองานสร้างนะครับการพวกนี้จะเป็นงานคันต่อคันนะครับไม่ได้มีแบบสำเร็จนะครับ อย่างท่อเสียทั้ง ทุกอย่างเป็นงานสร้างนะครับ อย่างชุดสำเร็จเรามีนะอุปกรณ์ในห้องเครื่อง ทุกชิ้นเลยมีหมดเลย D-max All New 1.9 Vigo เรามีหมดเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ท็อปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ท็อป พี่ท็อปอลันก็รถอีกคันหนึ่งที่ผมชอบมากๆสีสวยครับห้องเครื่องนี่หล่อเลย ผมถ่ายรูปไม่สวยว่ะ <laughs> ถ่ายรูปไปแล้วไทเทเนียมจากมันสีน้ำเงินเข้มๆพอถ่ายรูปไปแล้วมันสีมัน ออก ยังไงยังไงไม่รู้ นี่งานจริงนะไม่แต่งภาพนะแต่พอเวลาผมถ่ายแล้วถ่ายออกมาแล้วมันสีมันไม่สดอะครับ ใครมีวิธีช่วยแนะนำ inbox ให้ผมนิดนึงเพราะผมถ่ายรูปไม่ค่อยเป็นนะครับ ขอท่อเสียไทเทเนียมนะครับ อันนี้ก็ว่าจัดว่าสุดอีกคันหนึ่งเลยนะครับ ครับพี่ท็อปครับขอบคุณมากครับ คันนี้ถือว่าสุดคันหนึ่งเหมือนกันนะ ในสายตาผมว่ามันงานแตกต่างออกไป ไม่จำเจครับ นี่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าแล้วก็คันหน้าครับ ตัว วาล์วน้ำด้านล่างใช้เป็นอะแดปเตอร์แล้วหัว fitting HYB นะครับ ส่วนเป็นหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเล็กครับพัดลมวอลโว่ครับคันนี้ แล้วก็ใช้ fitting HYB เก็บสายไฟที่พี่พลสายไฟบลูทูธนะครับแล้วก็สีห้องเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆพี่พลเป็นคนจัดการนะครับคันนี้ ขายึด แผงแอร์นะครับ อยากฟังเสียง อ๋อได้ครับเดี๋ยวรอไลฟ์สดสักครู่แล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับว่าเสียงเป็นยังไง ถ่ายรอบคันโอเคครับคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับ คันนี้ก็
ถ่ายสวยๆโอ้โหสวยจริงเลยรถหนู สีสวยมาก
ข้างในก็จะมี สวิตช์นะครับ ที่ทำจากที่ร้าน จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็เราก็จะมีเลเซอร์บอกว่าตัวไหนสตาร์ทตัวไหนปิดตัวไหนทำงานยังไงนะครับจะมีเลเซอร์บอกหมดนะครับ มันจะมืดนิดนึงครับในรถ ตอนนี้งานออกแบบคือ สามารถจัดการได้หมดนะครับถ้าขอให้ลูกค้าจะอยากได้ชิ้นไหน เอารถมาจอดเลยอยากได้ชิ้นไหนบอกผมเลยครับผมสามารถเลเซอร์ได้หมดนะครับ โอเคยังไงผมฝากผลงานไปด้วยนะครับร้านผมชัชเทอร์โบครับแล้วก็ช่างพลสายไฟบลูทูธนะครับ ติดต่อร้านใครก็ได้ครับจบเหมือนกัน ราคาเดียวกันครับ สวัสดีครับพี่ชูรี่ครับพี่ อันนี้ก็เป็น D-max เก่าอีกคันหนึ่ง พี่พลพี่สตาร์ทได้ไหมพี่ลูกค้าอยากฟังเสียง ได้ไหม มาฟังเสียงครับขอบคุณมากพี่ชูรี่ครับ โอเคครับกำลังสตาร์ทครับ จะมาดูระบบก่อนว่าพี่พลจะเปิดอะไรยังไงบ้างนะครับ
แป๊บนึงครับเสียบแบตก่อน
อ๋อแบต <laughs> เรารอแบตสักครู่นะครับ คันนี้ก็ clean นะ clean หล่อเลยครับ ภายนอก clean แต่เปิดมาข้างในนี้แบบ ลงตัวไปอีกคันหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ตัวนี้ผมมีชุดสำเร็จแล้วนะครับ สั่งได้เลยจากพี่พลหรือผมก็ได้นะครับ ตัวปิดมอเตอร์ปิดน้ำฝนนะครับ อุปกรณ์ห้องเครื่อง D-max มีชุดสำเร็จหมดนะครับ แล้วก็ฝากงานเก็บสายไฟงานจัดห้องเครื่องงานสี ที่พี่พลได้เลย นี่ครับเดี๋ยวผม นี่ครับมาดูขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ สวิตช์นะครับ สบาย ถ้าลูกค้าจะมาเก็บปลั๊ก connect กับพี่พลนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็เดี๋ยว inbox มาก็ได้ครับผม inbox มาทักได้เลยในเพจครับผมในเพจหรือว่าในเฟซก็ได้ครับผม
อ๋อ ได้ครับ inbox มาคุยกับพี่พลได้นะครับปลั๊ก connect นะครับคันนี้ เป็นปลั๊ก connect นะครับ ถอดปลั๊กเดียวออกเลยตัวนี้ถอดออกเลยถอดปุ๊บดับปั๊บเลยนะ <laughs> แล้วก็สีห้องเครื่องสวยๆจากพี่พล สีห้องเครื่องสวยๆจากพี่พลนะครับ โอเค อันนี้จะปิดพอดีนะ เก็บได้เลย โอเคครับพี่ ไงผมฝากไว้ หน้าที่นี้ด้วยครับฝากผลงานด้วยผมและก็พี่พลนะครับพี่พลสายไฟบูลทูธแล้วก็ชัชเทอร์โบนะครับฝากผลงานไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับดีครับ